ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นหุมอีหยังกันน้อมาเบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง เพิ่นหุมลุงพลหุมเบิ่งอีหยังกันพี่น้องมึงเนี่ย คนหยังคือหลายแต่มาเบิ่งพี่น้อง หนูก็ย่างมาพอดีป้าจำลองเพิ่นบอกว่าโทรศัพท์เพิ่นเหี่ยเด้อพี่น้อง
นิ่งอย่างไรจริงๆนะโอ้ขนลุก
ใส่โอ้ยลุงพลเพิ่นได้พระมาค่ะพี่น้อง
แกะกล่องปุ๊บ
ค่ะสาธุสาธุเนาะ
ใช่ พรุ่งนี้
ลมพัดแบบแรงมากนะครับ
ฝนจะไม่ค่อยดีแต่ลมแรง
ค่ะ ค่ะ
เปิดกล่องพระปุ๊บ
ถึงอุบลแล้วเขาบอก
ลมพัดแบบอย่างรุนแรงเลยนะครับ
ลมมาแบบบุ๊บมาเลยครับเมื่อกี้ครับแบบไม่ตั้งหลักนะครับ
ค่ะ โอ้
ตอนนั้นก็ตกใจนะครับแบบลมแรงมากครับ
มีคนส่งพระมาให้ลุงพลบ่ค่ะ
ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ
อ๋อมีคนส่งพระมาให้ลุงพล
ดูหน้าผากเลยเหรอ
ค่ะ เต็มกล่องเลยค่ะ
เมื่อกี้ลมยังนิ่งๆ
ลมแรงมาก
พี่น้อง
อยู่นะครับ
เมื่อกี้มันปลิว
ตอนแรกลม
มีให้ปิวด้วยเหรอครับ
มีนิดหน่อยครับ
จ้า
ก็เป็นพระสมเด็จจากวัดระฆังเลยนะครับลุงเนาะ
ครับใช่ใช่
ครับ100 องค์นะครับ
ก็จะเป็นจาก
ป๊าดโธ่พี่น้องส่งพระมาให้ลุงพล
คณะแม่ชีนะครับ
พระสมเด็จระฆัง 100 องค์
นารีรัตน์แก้วเต่านะครับ แขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยนะครับกทม
ลุงพลได้รับแล้วนะครับ
ชัดเจน
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้รับแล้วนะครับ
ค่ะ ได้รับแล้วเด้อพี่น้องส่งของมาก็ได้รับแล้วพี่น้อง
ขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวก็จะนำวัตถุมงคลนี้มอบให้กับ นี้มาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลุงพลก็จะนำไปแจกนะครับเนาะ
สาธุสาธุค่ะ
อาจจะไม่ได้ทุกคน มีแค่100
ครับผม อาจจะได้ไม่ครบทุกคนนะครับเนาะเพราะว่ามีแค่จำนวน 100 องค์นะครับ
YouTube เอาไหมกัน เอาอีกไหม YouTube
ผมอยากเอาแค่เอาไว้ให้ FC ลุงพลนะครับที่เขาอยากได้แค่นั้นเอง สักองค์สององค์ไว้เล่นเกมกัน
อืม
YouTube เอากันด้วยป่ะล่ะ
เอาครับเอาครับ เพราะของอะไรที่มาจากลุงพลมันดีทุกอย่างเลยครับ
อันนี้จะเป็นวัดสมเด็จวัดระฆังนะครับ
ครับ
พี่ก็โทรมาบอก
โอ้โห
อ้าว
ตอนนี้แจกยูทูบเบอร์
ไปครับ
ลุงพลมันสิแจกเด้อพี่น้อง
ก่อนเลยแล้วกันนะครับแจกยูทูบเบอร์ก่อนเลย
ก็แค่จะไว้
โอ้ลุงพลมันแจกค่ะพี่น้องเอ้า
นะครับผมลุงพลก็
ให้กับ
ซั่นเฮา
แจกพระยูทูบเบอร์
FC นะฮะ
บุญมาแล้วก็เอาเนาะพี่น้อง <laughs>
นะครับเนาะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ พระสมเด็จนะครับ
ค่ะ บุญสาธุสาธุบุญมาแล้วเราก็เอาเด้อพี่น้องเด้อเอาบุญเอาไปรักสมรักษาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
สมเด็จวัดระฆังนะครับเนาะ มาแจกยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
สาธุสาธุได้มาแล้วพี่น้องลุงพลให้
เอาทำไมมีสอง
รับถึงก็แจกเลยนะครับ
ค่ะสาธุสาธุสาธุ
ครับนี่ได้มาแล้วครับผม ของเรา
ลุงพลแจกพระแล้วค่ะพี่น้องสาธุสาธุสาธุ
ใจจริงเนี่ยผมอยากจะเก็บไว้เองนะฮะแต่บอกผมจะให้เพื่อนๆดีกว่านะฮะเพราะว่า
ค่ะอนุโมทนาบุญกับลุงพลนำเด้อค่ะเด้
ยายลอง
อสาธุ
ผมอยู่กับลุงพล
สมเด็จวัด
ตา
นี่
ระฆัง
มหายายรองแล้วยายรองโทรศัพท์หายพร้อมเด้อพี่น้อง
ได้อะไรอยู่เยอะนะฮะนะก็ได้มา
ลุงพล
ค่ะ
แล้ววัด
สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมาก
แต่ว่า
ค่ะมีชื่อเสียงโด่งดังคือจังวัดระฆังนี่เด้อค่ะเด้อช่องเจ้เปิ้ลสายฮาก็ได้ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องค่ะ
ข้อมือนี้ขอ อนุญาตไม่ให้นะครับขอเอาไว้ติดตัวนะฮะเอาไว้ติดตัวสักอย่างนะ
ก็ประมาณนี้
ขอเป็น
สาธุสาธุ
นะครับเนาะ
ของกำลังใจแล้วก็เป็นบารมีเนาะ
นาคองกำลังใจ
ลุงพงษ์
ค่ะ
สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมาใหม่ๆเลย
ค่ะสาธุสาธุ ลุงพลกำลังแจกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามา
ค่ะ
โอ้ลืมโอ้ติดหน้ากล้องพี่โอ้โทษ
เอ้า
เดี๋ยวใครยังไม่ได้ก็มาบอกเด้อ
ไม่เป็นไรพี่จะมาหรือยัง
ค่ะใครยังไม่ได้ <coughs> ก็มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแจก
นี่ครับนี่คือ ลุงพลเอาไปเก็บแล้ว
ค่ะ ไปแล้วไปแล้วอ้าว
ว่าไงยา ขอถ่ายรูปบอก
นี่ครับเป็นรุ่นมี
ค่ะ อืม ลุงพลเลาก็ใจดีเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ผู้ใดมาเพิ่นก็ให้เบิดค่ะพี่น้อง ค่ะ สาธุสาธุ ค่ะ เพิ่นก็เอาบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะบุญยิ่งใหญ่ให้พระเด้อค่ะเด้อ
คุณยายได้เจอลุงพลแล้วนะครับ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงแม่โสระพีแต่นี้มาเจอลุงพลนะครับ
เออ <chuckles>
โอ้ย
จ้ะ อา
ลุงพลก็จะรู้จักลุงเยอะ อ๋อคุณยายมาโอ้คุณยายโชคดีมากเลยมาถึง
อืม
ลุงพลก็
อืมคุณยายอยากเห็นลุงพลค่ะพี่น้องก็มาหาลุงพล
พระรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
เครื่องนี้ป่ะ
อา พู้นน่ะ
เครื่องไหนเอ่ย
อา
ลุงพลได้ให้เลยให้
ค่ะลุงพลก็เลยให้พระสมเด็จระฆังเด้อค่ะพี่น้อง
เปิดฝั่งนู้นหน่อยอ่ะเดี๋ยว
สาธุสาธุ
ลุงพลก่อนเดี๋ยวช่วงที่เราไปอยู่ข้างนอกค่อยว่ากัน
ค่ะ
ลุงมีอะไรก็แจกอยู่แล้วใช่ใช่แจกอยู่แล้ว สวัสดีแอดมิน
คุณยายยิ้มแล้วคุณยายเจอลุงพลแล้วนะครับคุณยาย
ค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิปลื้มปิติเนาะเพิ่นอยากเห็นเพิ่นมาเพิ่นก็ได้เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเดินทางมาก็เมื่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเห็นแล้วเพิ่นก็ดีใจเด้อค่ะพี่น้องอยากเห็นลุงพล
โอ้โหใครทำอะไรหอมมากเลย
มาค่ะพี่น้องสิพาไปหาแม่จำลองเพิ่นจ่มอิหยังบุนี่
ไปก็
ค่ะ
อ๋อลุงจิมยังไม่ได้เหรอ
ยิ้มหวานแจ๊ะ <chuckles> สวัสดีค่ะอีแม่ แม่มาจากจังหวัดใดคะแม่
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์บ่บ่เมื่อยนั่งรถบ่แม่เมื่อยบ่
บ่เมื่อยอยู่
ปาดทิโธ่คือเก่งแท้ค่ะบ่มีเมื่อยเลยตัวนี้เนาะ
บ่เมื่อยดอก
ค่ะกินข้าวไปล่ะอีแม่
กินข้าวกับพริกก็ยังไปสิล่ะ
อ๋อกินแล้วเนาะค่ะกินข้าวกินน้ำกันเด้อแม่เด้อ หากินข้าวกินน้ำก่อน ค่ะ มาเห็นลุงพลแล้วดีใจบ่ดีใจบ่
บ่ทันเห็น
เอ้าบ่เห็นจั่งใดบางยานี่คือถ่ายรูปนำอยู่ เอ้า
นี่ที่
ให้พระนั่นแหมแม่นนั่นล่ะลุงพลโอ๊ยพี่น้องเห็นลุงพลแล้วตาบ่ดีเนาะบ่ค่อยเห็นหุ่งเนาะอีแม่เนาะ
บ่ฮู้จัก
โอ๊ยบ่รู้จักบ่ป๊าดความปลื้มปิติก็เลยลืมคิดพ้อเนาะเอาช็อตใดอีกบาดนี้ <chuckles> พี่น้องเอ๊ยพ้อลุงพลแล้วพ้อลุงพลแล้วอันบ่รู้ว่าเป็นลุงพลเพิ่นว่าก็เลยอยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆแล้ว
โอ๊ยอยู่ซื่อๆเฮ็ดจั่งใดบาดทีนี้เออลุงพลเพิ่นก็มอบอันพระ ระฆังเด้อค่ะเด้อให้กับไอ้
คนนั้นเหรอ
พระอาจารย์เพิ่นไปไว้วัดบ่นี่เนาะค่ะ โอ้เฮ็ดจั่งใดน้อบาดทีนี้ นั่นพี่จิมมี่สุดหล่อเอาน้ำมาให้อีแม่เด้อค่ะ
ขอบใจหลายๆ
นั่นขอบใจหลายๆ บอยเพิ่นรอซุมื้อได้ไหมพี่จิมมี่รอขึ้นรอขึ้นน่ะตัวขอบใจหลายๆหาอีแม่หากินข้าวกินน้ำเด้อ <laughs> เปิดให้พร้อม คักอ๋อคักนะเจ้านี่เนาะอ๋อพี่จิมมี่นี่เนาะเจ้านี่เนาะคนรูปหล่อคนงามเจ้านี่พลังหลายๆเด้อค่ะพี่จิมมี่นี่เฮ็ดอิหยังยกเสามื้อเช้านี่ก็บึบๆๆ <laughs> สมโตเพิ่นน้อยๆจั่งซี้เพิ่นยกอันทุ่มอันขี้ดินก็แรงเด้อค่ะพี่น้องฮะ หมอปลายังอยู่นะคะพี่ฟ้าก็ยังอยู่นะคะพี่น้องอยู่ข้างหลัง หมอปลาบ่ได้มาค่ะมีแต่พี่ฟ้าภรรยาค่ะมาค่ะเพิ่นอยู่ข้างหลังพู้นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันต่อท่อต่อหยังให้ป้าแตนก็บ่ทันละเมือเด้อค่ะใจดีใจดีเนาะขึ้นบ้านใหม่ก็เช็ดตอกเช็ดโต๊ะเมี้ยนปึ๊บๆๆๆๆโลดแหมค่ะคนบักงามหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดได้มาบัดทีนี้มาฟังแม่จำลองเพิ่นจ่มอิหยังเจ้าจ่มอิหยังมื้อเช้าเห็นหน้าข้อยเจ้าเว้าอิหยังโทรศัพท์เหี่ยโทรศัพท์เหี่ยโอ๊ยพู้นบ่าวต้อยกกอกพี่น้องฝากช่องเด้อเห็นได้ยินข่าวว่าคนตามหลายแล้วได้ล่ะ
โทรศัพท์เฮียบ่
ไหนเอาแม่จำลองจะมีความในใจอิหยังเว้ามาดู
คุณเปิ้ล ความในใจคือว่าอยากให้คุณเปิ้ลสายฮา ช่องเปิ้ลสายฮาบ่ช่องเจ้านะ
เจเปิ้ลสายฮา
เจเปิ้ลคือเอายาวแท้ของเจ้า
เจเปิ้ลสายฮาเอาโลดยาวจั่งซี้ล่ะ
เจ
<laughs> เจ้าอย่าเด้อเจ้ามาตีชื่อข้อย
เปิ้ล สายฮาเจเปิ้ลสายฮา
จ้า
ค่ะสายหัวเราะนะสายหัว
<laughs>
นะช่องลาวนะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อแล้วก็ฝากตามโทรศัพท์ยายจำลองมาให้แน่
จ้า อ๋อ แม่นบ่ค่ะสิโอ
มันเฮี้ยเมื่อวานนี่น่ะ
้ มันก็มาจากเรื่องโทรศัพท์เหี่ยนำล่ะมันจั่งดังอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เจ้าเห็นหน้าข้อยเจ้าก็บ่ว่าสิเป็นเถียงนาบ่แม่นสิเป็นโทรศัพท์เจ้าก็บอกแต่ข้อย
นั่นล่ะ บ้านนี้นะมันสิดังกว่าเก่าเด้อโทรศัพท์เจ้าเฮีย
โอ้ ดังกว่าเก่าเงิดหลายอีเหี่ยอยู่หม้องใดก็บอกมาแต่แม่
จักเฮียเมืองใดแห่เฮียแถวบ้านลุงพลเต้นเมื่อวาน
โอ้เต้นเมื่อวานค่ะพี่น้องเพิ่นก็เต้นหลายหม้องหลายม่อน
ผู้ใดเก็บได้ก็ให้เอามาคืนแน่เด้อ
ผู้ใดเก็บได้ก็แม่ให้มาคืนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
คันอยากได้โทรศัพท์ก็สิให้แต่เอาข้อมูลขึ้นมาซะก่อน
<laughs> พี่น้องเพิ่นสะสมข้อมูลมาหลายมาโดนแล้วคนติดตามเท่าใดก็ข้อมูลนั่น
ใจดี 5,000แล้วเด้อ
นั่นเพิ่นเลยนำหาโทรศัพท์เพิ่น <laughs> โทรศัพท์เฮียก็บอก เอาสิช่วยบอกเนาะจะได้เห็นโทรศัพท์
ไปเข้าห้องน้ำก่อนขอบคุณหลายๆ
จ้า ค่ะนี่ แม่ถอนก็ได้นำโทรศัพท์หาซอยเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเห็นโทรศัพท์เพิ่นเมื่อวานเพิ่นไปฟ้อนแงะฟ้อนแงนทางใดบ่ <laughs> ฟ้อนแงะฟ้อนแงนทางใดบ่จนโทรศัพท์เหีย
อยู่เฮือนตัวเอง
เพิ่นก็ม่วนเนาะค่ะพี่น้อง อู้ยพุ่นทีมงานพุ่นนะคะเพิ่นแม่นเพิ่นสิเมือแล้วบ่พุ่นน่ะทีมงาน หมอปลานะคะกับพี่น้ำฟ้า เพิ่นก็แต่งสิ่งแต่งของเพิ่นสิพากันเมือแล้วค่ะพี่น้องเนาะเทิงรถตู้ ค่ะ อันข้อยสิพาไปนี่ข้อยสิพาไปแซวหมอหนุ่มก่อนหมอหนุ่มเฮ็ดอิหยังเบิ่ง พี่น้องมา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  นี่ไปฮอดไสแล้วบ่าวฉินเจ้าจะไปจับปลาไป
ยังบ่ทันได้จับอยู่ครับ
ปลาขอนยามใดสิพาชวนข้อยไปนี่
เดี๋ยว
บ่าวฉินกอกๆเด้อค่ะนี่
เบาต่อยครับผม
โอ้บ่าวต่อย <laughs> ข่อยหลงซ่องพี่น้องขอโทษหลายๆ
หนาคือกันไม่ซื้อดอก
<laughs> ข่อยบ่
อ่า
บ่แม่นข่อยจำได้อยู่แต่ว่าข่อยเว้าแต่นำพ่อใหญ่ฉินดู <laughs>
เว้าแต่กับคนรอ
อายแล้วหัวรอแล้วอันนั้นก็ซ่องพี่แล้วโด่งดังล่ะพี่น้องเอ้ยเออ
ดุหลาย
อันข่อยกับอันงอกแงกงอกแงกอยู่นะกับอันบ่าวต้อยเนี่ย
ครับแม่นยอด
ได้เท่าไรแล้วสาวเปิ้ลน่ะ
ยังบ่ทันเท่าใดอยู่
โอ้ยพันกว่านั่นก็พี่น้องก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะ
โอ้น่ะพันกว่าละแป๊บเดียว
แหมก็ยังได้หลายแล้ว
จ้า
ครับผม
ก็
บ้าวตัวนะมัน
ค่อยเป็นค่อยไปนี่นะคะเนาะ
เออง
เราต่อย
เออมื้อ
งแงก
ยังบ่ฮอด
ท้อเนี่ยมื้อใดท้อก็นอนตีลังกามื้อใดข่อยฮึดข่อยก็ย่างเฮ็ดอีก
ยังบ่ฮอดร้อย ยังบ่ฮอดร้อยเลยผมครับ
เอาข่อยก็โฆษณาให้อยู่เพิ่นว่ามีคนจะเข้าไปตามพี่ถินพี่โอ้ยพี่อั่นพี่ต๋อยพี่ต๋อยพี่ต๋อยเป็นตาดังเถอะเนาะเจ้าเนาะ
ครับผมเอาเขาไปตามนะครับผม
บ่ท่านดังอยู่บ่
เออยังบ่ทันเลยผู้ใดรู้จักครับผม
เดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไปเก็บ นี่เจ้าก็พาข่อยไปเก็บเห็ดตะโลนตัวข่อยก็สิออกเจ้าอั่นบ่าวต๋อยเจ้าก็ได้
เออแม่น เดี๋ยวจะพา
ได้เห็ดตะโลมาแต่ทางใด
พาไปงมป่า
นี่ล่ะผู้พักพางผู้เล็กไฟนี่แหละครับ
เจ้าไปเก็บเองบ่นี่
อันนี้มีพี่น้องไปเก็บอยู่ครับผม
พี่น้อง พี่น้องอยู่ไสล่ะกล้อง
น้องสาวไปเก็บ
เนี่ย เห็ดตะโลขายถุงละจักบาทนี่
ถึงก็ได้อยู่
ฮะ
ถุงละจักบาทเห็ดตะโลนี่
40 2 ถุง 70
เอาผู้ใดเอาคือได้ใส่ถุงบัดทีนี้
เอา
โอ้เพิ่นเอาแล้วบ่
ครับผม
โอ้เพิ่นสิไปก้อยแล้วนี่
ครับมันจะไปก่อย
ก้อยแซ่บๆนี่พี่น้อง
นัวครับผม
โอ้จังได๋ก็ฝากบ่าวต๋อยกกอกเด้อพี่น้องเด้
ฝากแน่ครับผม
อเนาะ เข้าไปรับชมเพิ่นนั่นแหน่อันเจ้าเฮ็ดมาโดนปานใดแล้ว
ผมเรียนมาประมาณจะ20 มื้อ
20มื้อคนตามได้เท่าใดแล้ว
คนตามก็70กว่าคนเนี่ยนะครับ
70กว่าคนบ่
ครับยังบ่ฮอดร้อยอยู่ครับ
เออข่อยสิพา เจ้าไปไสน้อเดี๋ยวๆๆไปจับปลาขอนหาเห็ด เออหาเห็ดหาเห็ดเดี๋ยวก็ตามหลาย
<laughs> ไปหาเห็ด
เนี่ยเจ้เปิ้ลสายฮาก็ฝากช่องบ่าวต๋อยก
อ่า
กอกนำเด้อค่ะเด้อนี่พระอาจารย์เพิ่นก็มาเด้อค่ะเด้อ
มาเยี่ยม
ค่ะแม่นเดี๋ยวคราวเดียวก็ตามดอกข่อยโฆษณาแล้ว
ได้พันกว่าแล้วบ่
ครับผมฝากนะครับผมฝากแน่
เขาบอกเขาสิเข้าไปเบิ่งบ่าวต๋อยอยู่
เศร้า
ครับผม
เศร้าขาย
จ้าเข้าไปเบิ่งเพิ่นนี่เด้อ
เศร้าขายอันนี้ได้
เอาอีแม่เจ้าเฮ็ดอีหยังคืออยู่ในโอ่งจั่งซั้น อีหยังนี่
ไก่อบโอ่ง
โอ้ยพี่น้องไก่อบโอ่งก็ได้ตื่นเบิด <laughs> โอ่งบักใหญ่หนึ่งเอาไก่ลงไปอบในโอ่งบ่ บ่ ป๊าดขายดีบ่แต่ละมื้ออีแม่
<laughs> เพิ่งจะเริ่มขายค่ะ
ฮะ ว่าแต่เริ่มขายบ่
เพิ่งจะเริ่มขาย
โอ้ยสิมาซิมอยู่ดอกไก่อบโอ่งตัวละจักบาท
บ่แพงดอก
อ๋อ
ร้อย
ร้อยเท่าไหร่
100 110 บาท 120 บาทนี่แหละค่ะ
โอ้100 110 บาท 120บาทเอาฟ้าวเฮ็ดซั่นเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าตัวละ100มันเป็นตัวส่ำใด
เพื่อน อันนี้นะใช้ไหม
เดี๋ยวสิเอิ้นมาเด้อไปเรื่องเวลา
นั่นแล้วเออให้แล้วก่อนทานติดก่อน
ใช่ไหม ออกไปหน่อย
โอ้เนาะ <laughs> พี่น้องก็ว่าสิพามาเบิ่งบัดนั้นพี่หนุ่มคือบ่ขายของแล้วบ่นี่เหย้าเมื่อวานนี่ขายหมดมื้อพี่น้องปั่นนำก็บ่ทันข่อยว่าสิมาลอยเต่าเพิ่นไปปล่อยพี่น้องก็เลยตนข่อยเห็นเต่าขังอยู่หลายมื้อแล้วพี่น้อง ไปไสล่ะเออเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พูนเพิ่นนั่งตอกปอกๆๆๆอยู่พู้นพี่น้องพู้นน่ะ นี่จักมื้อพี่น้องเฮามาลอยเต่าเพิ่นไปปล่อยเนาะมันแคบพี่น้องเอ้ยน้ำก็ขุ่น เออเพิ่นก็ไว้ให้คนเบิ่งนี่ล่ะข้อยก็บ่อยากอันนั้นเพิ่นปานใดเนาะก็ คือว่าล่ะเพิ่นก็ใจไผใจมันเพิ่นก็ อยากให้คนเบิ่งสนุกเฮฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวโอ้ยเบิ่งแหน่ มันก็สิอยู่ได้ของมันนะมันกินอิหยังเนาะนี่เนาะ ผักบุ้ง เอามาพี่น้องมาพี่น้องพาไปสัมภาษณ์ออกทางใดล่ะบัดทีนี้ นี่ไปเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดอิหยังพ่อใหญ่หนุ่ม พี่หนุ่ม ค่ะ หมอหนุ่มต่อหมอหนุ่ม หนูก็ฮ้องแต่หมอหนุ่มต่อกระดูกต่อกระดูกพี่น้องเอ้ยพี่หนุ่ม จะมาขายของบ่มื้อนี้
ขายตอนอีก2 ชั่วโมงครับ
เอาคือกางเต็นท์บ่ที่นี่
เต็นท์ครับเต็นท์ก่อน
เอากางไว้เลยบ่
ครับ
ทำไมต้องกางกลางวันน่ะ
อ๋อตอนเย็นครับทำตอนเย็นไว้ก่อนทำตอนนี้ให้นอนตอนเย็นครับ
อ๋อทำตอนนี้ให้นอนตอนเย็นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีๆเนาะเพิ่นก็กางเต็นท์
เต็นท์ละ 100 บาทครับ
ฮะ โอ้ยหนูได้1,400กว่าแล้ว พี่ก็เข้าไปดูหนูหน่อยสิเจ๊เปิ้ลสายฮาน่ะ
สำหรับคนไม่มีที่นอนเต็นท์ละ100 บาท
จ้า ขอบคุณค่ะ กะจักใดดอกยามใดดอกสิได้ไลฟ์สดกับเขาเจ็บคอบ่ล่ะ <laughs> แม่นบ่ค่ะ ฮะ บ่ครบพันคันฮอดยามได้ไล่ก็ได้ไล่บ่อ้าย
ยูทูบมันจะจัดให้เองจะดูว่าเรามีชุมชนมาก ปฏิสัมพันธ์กับชุมชนมากน้อยแค่ไหน
บ่เอาเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าคนเขาเบิ่งหลายเขาสิมีข้อความมาบ่ โอ้เดี๋ยวจั่งสิมาถามอ้ายเนาะคันมีข้อความมาเนาะ หมอหนุ่ม
ครับ
ข้อยก็พิสดารในเต็นท์เจ้าอยู่ดอกเต็นท์เจ้ามันคือใหญ่ดีแต่100บ่นี่
ก็ใครไม่มีที่นอนก็ ช่วยเหมือนทำบุญ100อ่ะ
อ๋อช่วยเหมือนทำบุญ 100
แล้วผมก็จะซื้อเต็นท์ให้ไปเรื่อยๆเรื่อย
โอ้เพิ่นก็ต่อเต็นท์ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้
เขาเรียกเงินต่อเงินไปเรื่อยครับ
อ โอ้ต่อเงินไปเรื่อยๆเนาะ
แต่หมอหนุ่มออกทุนเนี่ยให้เองหมดเลยนะเนี่ย
ป๊าดหมอหนุ่มทำออกทุนเด้อพี่น้องมันก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
เมื่อวานก็ให้เขาก็คือเขามีแค่100เดียว
บ่
ออกก็ให้แบบเต็นท์ก็พังไปประมาณ1,500
<laughs>
มันโดนลมพังไปเลย้ไง
โอ ยพี่น้องออกทุนก่อนให้เขามานอน100บัดนี้เต็นท์พังเจ้าของ 1,500พังไปเลย
พังไปเลย 1,500ขาดไปเลยหักไปเลย
ได้บุญได้กุศลเนาะหมอหนุ่มเนาะ
ครับ ไอ้ที่
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยเจ๊เปิ้ลสายฮาดังแล้วเด้อ <laughs> เว้าเล่นพี่น้อง
ครับ ครับ
ดังสมปากก็ดีอ้าวฝากช่องแหน่ฝากช่องแหน่เด้อช่องอิหยังเกาะ
หมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับช่องหมอหนุ่มจัด
ข้อยฮ้องเจ้าแต่หมอหนุ่มต่อกระดูก <laughs> เขาก็สิหาเจ้าบ่เห็นจักเที่ย
หมอหนุ่มจัดกระดูกครับ ครับ
หมอหนุ่มจัดกระดูกเด้อพี่น้อง
ครับผม
อันนั้นช่องพุ่นก็โด่งดังโด่งดังกับพี่น้องพุ่นน่ะนก ต้นสตูดิโอพี่น้องเอ้ยอันนั้นน้องนี่แล่นใส่แล่นใส่เมื่อวานเพิ่นไลฟ์สดแหมอันฝากช่องนำเพิ่นเจ้เปิ้ลสายฮาเพิ่นก็ใจดีใจดีเพิ่นก็ให้ฝากอยู่เดี๋ยวนี้ก็แล่นต่ำใส่ตะกล้องเนาะพี่น้องย้านแต่บ่มีคนเบิ่ง <laughs> ค่ะพี่หนุ่มก็ตอนนี้กำลังทำเต็นท์นะคะเด้อก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่นก็บ่ทันละขายหมากพร้าวเด้อค่ะ จ้าเพิ่นก็ขมักเขม้นนะคะพี่น้องไปซื้อเต็นท์มาลงทุนเต็นท์อันละ1,500เด้อพี่น้องเด้อได้100แต่ว่าพังไปแล้วลมพัดค่ะพี่น้อง
พังไปแล้ว ขาดทุนไปบัญชีไง
มันต้องเอาเหล็กใหญ่กว่านี้มายึดหรือเปล่านะพี่หนุ่ม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
บ่เป็นหยังเนาะ
เพราะว่าเกรงใจรถเขาวิ่งเขาออกไปด้วย
โอ้เกรงใจรถวิ่งเข้าวิ่งออก แล้วก็หาแนวเฮ็ดไปนะคะพี่น้องเนาะหาเงินหาคำผู้ใดก็ได้ ค่ะ จักหน่อยเพิ่นใส่คนเพิ่นมื้อใดว่าสิให้เพิ่นควงไฟก็บ่ทันได้เหลาไม้อยู่ <laughs> ควงกลางเดินนี่ล่ะ เพิ่นก็พากันแต่งของแต่งอิหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเมือแล้วล่ะเนาะ พี่น้ำฟ้านี่ค่ะนี่ก็เป็นลูกน้องเด้อค่ะ ลูกน้องก็คือสมุนของเพิ่นน่ะนะคะคนติดตามผู้ติดตามเนาะเขาฮ้องเนาะอัน ค่ะเพิ่นก็สิพากันเมือแล้ว เนี่ยค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็เงียบดีเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็จั่งใดก็ฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ บ่มีหยังเล่นมุกเลยบ่หมอหนุ่มเจ้า
ครับ
ฮะเมื่อวานนี่เจ้าปั่นบักพร้าวเมื่อวานนี่เป็นไดเหย้าบ่
20 แก้วครับให้ยูทูบเบอร์ครับ
20แก้ว 20เท่าใดเกาะ
ครับ 20 แก้วครับ
20แก้วใช้เวลาจักชั่วโมง
โอ้ใช้เวลา2 ชั่วโมงครับ
เจ้าอย่ามาตั๋วข่อย20 แก้วใช้เวลา2ชั่วโมง
<laughs> ให้ลุงพลกินด้วยแล้วก็ป้าแตนกินด้วยครับ
แม่นบ่ป๊าดมันแม่นบ่ใช้เวลา2ชั่วโมง20แก้วนี่
ครับ
ข่อยเห็นเจ้าปั่นแก้วหนึ่งกับ
<laughs>
ใช้เวลาของข่อยเป็นครึ่งชั่วโมงเอาโลด10นาทีเอาโลด
10 นาที ใช่
เออหมอหนุ่มนะคะเด้อหมอหนุ่มเพิ่นก็ ต๊อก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 เฮ็ดหม้องพักแรมพักหยังเพิ่นไปล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเดินทางมาบ่มีหม้องนอนก็มาหาหมอหนุ่มนำเด้อคืนละ100เพิ่นว่า
อ้าวเข้าแล้ว มันเป็นปูนตอกไม่ลง
เป็นปูนเจ้าก็บ่หาค้อน
เครื่องมือก็บ่มีเนาะตะปูแล้วหักแล้วหักอีก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยงอแล้วงออีกยามใดสิแล้วจักเที่ย
หาดินให้มันแข็งแข็ง
เออ คันว่าอันน้ำปั่นว่าซั่นปั่นแล้วปั่นอีกก็บ่มุนมุนซ่าซ่า
ใช่
เออ
เอาเจอแล้วครับเนี่ยมุม
มุมได้แล้วเพิ่นว่า
ได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เจอที่มันไม่เป็นหิน
โอ้ยจั่งใดก็นั่งประเดิมซะก่อนเออ เอ้า
เอา
เออนั่งประเดิมเบิ่งซะก่อนคืนละ100เพิ่น
นี่เจอแล้ว
เออเจอแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มันแม่นอยู่บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยจะมานอนนั่นเต็นท์หมอหนุ่มนี่ก็ ต้องหาเหล็กใหญ่มาพร้อมเด้อพี่น้องมายึดแน่เด้อบ่ยึดมันก็ได้อยู่เด้พี่น้องมันก็เต้นมันก็นอนได้เด้อค่ะพี่น้องนี่ ตามจริงเขากางธรรมดาก็พอแต่เพิ่นสิย้านเต็นท์มันปลิวนะพี่น้องเพิ่นก็เลย
อย่าเต้นปิว
ค่ะ
ต้องหาเชือกยึดไว้
เออเพิ่นก็เลยยึดไว้หาบ่มีผู้เบิ่งค่ะมีคนนอนอยู่ในเต็นท์มันบ่ปลิวเด้อค่ะพี่น้องมันบ่เป็นตาย้านดอกพี่น้อง เอ้าหมาตัวนี้
นี่ได้
โอ้ก็เป็นตานอนอีหลีเนาะก็จนหมามาเฝ้า <laughs> พี่น้องมึงแหน่ เออหมาเฝ้าเต็นท์ให้อารักขาย้านเต็นท์นั่นย้านนั่นเต็นท์เหี่ย
หมอนอนเต็นท์
หมานอนเต็นท์เอาพี่น้องเนาะสันแค่นี้แหละค่ะเนาะพี่น้องฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาในเด้อค่ะเด้อ กับช่อง หมอหนุ่มจัดกระดูกเด้อค่ะเดี๋ยวจะเบิ่งเพิ่นควงไฟนะพี่น้องเนาะค่ะสวัสดีค่ะ